สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะใบเตยก็มาทำคลิป Pick a Card แบบ random อีกแล้วนะคะ วันนี้ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ แต่ให้คุณลองฟังเลยนะคะ ถ้าเป็นข้อความสำหรับคุณจริงๆ คุณน่าจะสัมผัสถึงพลังงานจากไพ่ได้นะคะ สิ่งที่เป็นหัวข้อในวันนี้ที่ใบเตยจะทำก็คือ พรอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ จากองค์พ่อพระพิฆเนศที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้จะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ ใครที่มาเจอใบเตยครั้งแรกยังไม่ Subscribe ยังไม่ได้ไลค์ได้แชร์ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์นะคะ สมัครสมาชิกในช่องเป็นกำลังใจใบเตยให้เอ่อเป็นกำลังใจให้ใบเตยด้วยนะคะ แล้วก็ใครสนใจตะกรุดองค์พ่อพระพิฆเนศปู่พญานาคท้าวเวสสุวรรณพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาออกแบบตามวันเกิดสอบถามได้เลยนะคะคอนเซปต์ของการดูดวงค่าครูไม่จำกัดตามกำลังทรัพย์ตามสะดวกเลยนะคะ แล้วก็ใครสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงก็ทักสอบถามได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันเลยนะคะ เหตุก็เกิดจากที่ใบเตยอ๋อ ฝันเห็นองค์พ่อพระพิฆเนศนั่นเอง ใบเตยก็เลย เออเดี๋ยวเรามาทำคลิปนี้ดีกว่า อาจจะเป็นข้อความดีๆสำหรับหลายๆท่านเนาะไปดูกันเลย ช่วงนี้ใบเตยจะทำหัวข้อเกี่ยวกับองค์พ่อบ่อยนิดนึงนะคะ มีความรู้สึกว่า อยากจะทำมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูซิ พรอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้รับจากองค์พ่อพระพิฆเนศในเร็วๆนี้คือเรื่องอะไรไปดูกัน วู้สิบดาบ คืออะไร สิบดาบคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน คุณคุณเครียด คุณมีเรื่องเครียด คุณมีเรื่องไม่สบายใจ คุณกดดัน คุณเคร่งเครียดกับชีวิตนะคะ บางท่านหลับไม่สนิท หลับยาก บางท่านไม่สบายเนาะ สิ่งที่องค์พ่อจะช่วยเหลือคุณก็คือช่วยขจัดปัดเป่า ความอ่อนแอนะคะ ความโรยรา การอ่อนล้ากำลังของคุณเนี่ย ให้สิ้นสูญไป ให้เสร็จสิ้นไป แล้วท่านจะทำให้คุณเข้มแข็ง แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ จากที่เราเคยอ่อนแอ อ่อนไหว เปราะบาง เหนื่อย ไม่มีพลัง ไร้เรี่ยวแรงนะคะ สิ่งที่องค์พ่อจะช่วยเหลือคุณ แล้วก็เป็นพรที่องค์พ่อจะมอบให้คุณก็คืออำนาจบารมี ความเข้มแข็งนะคะ ความเข้มแข็ง แล้วก็การที่คุณเองเนี่ยจะกล้าไปสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆนะคะ สิ่งที่คุณเจออาจจะเป็นสภาวะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณท้อ คุณอ่อนล้ากำลังลงนะคะ คุณไม่รู้ว่าคุณเผชิญอยู่กับอะไรบ้าง ชีวิตมีปัญหา ถ้าสิ่งที่ใบเตยพูดมาเนี่ยคุณเจออยู่ สิ่งที่องค์พ่อจะช่วยเหลือคุณได้ก็คือช่วยเหลือคุณในการขจัดปัดเป่าปัญหาความทุกข์ความยาก ความเศร้าหมอง ความตรอมตรม ความทุกข์ใจให้ออกไปจากชีวิตคุณ อืม เห็นไหม ไพ่ดาบขึ้นมาเต็มเลย ปัญหารุมเร้านะคะ บางคนมีปัญหาหนี้สิน บางคนมีปัญหาเรื่องเงิน บางคนมีปัญหาเรื่องงาน บางคนมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นะคะ บางคนเครียดหาทางออกไม่เจอนะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไปเนาะ อัศวิน อัศวินถือ อัศวินไม้สิ แล้วก็มีเจ็ดดาบขึ้นมาเนี่ย เห็นไหมคะว่า ความรู้สึกทั้งหลายทั้งปวงที่มันอัดอั้นตันใจที่มันสุมซวงอยู่ในใจเราเนี่ย มันจะได้รับการเคลียร์การสะสางนะคะ การชำระล้างนะคะ ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น องค์พ่ออยากจะสื่อสารอะไรกับคุณดูสิ องค์พ่ออยากจะสื่อสารกับคุณว่าให้คุณอดทนนะ ให้คุณอดทน ให้คุณ ให้คุณรอคอยนะ เห็นไหมคะ ให้คุณรอคอย เห็นไหมไพ่เดอะซันขึ้นมา ลำบากต้นสบายปลายค่ะ คุณอาจจะรู้สึกตึง คุณอาจจะรู้สึกอึมครึม ชีวิตทำไมต้องเจอปัญหา ทำไมชีวิตจะต้องเจอแต่เรื่องยากๆ ทำไมโชคชะตาถึงส่งแต่บททดสอบยากๆมาให้คุณทำจังเลย ไม่สงสารคุณบ้างเลยหรือไง องค์พ่อบอกว่าเนี่ยรอเวลานะลูกนะ เดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นเอง คุณเห็นไหมคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่ ที่ขึ้นมาแบบเนี้ย เป็นเดอะซันขึ้นมาปิดจบให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่มันเป็นสภาวะ คือดาบมาครบทุกดาบคุณเชื่อไหม แปดดาบ เก้าดาบ สิบดาบ เจ็ดดาบ หกดาบ ห้าดาบมาครบเลย ไม่ได้รู้ว่าบางท่านเนี่ยลำบากค่ะ ลำบากเหลือเกิน ชีวิตไม่ง่ายเลยค่ะ ดิ้นรน บางทีขัดสน บางทีพยายาม พยายามแล้วพยายามอีก อดทนแล้วอดทนอีก แต่ชีวิตทำไมเมื่อไหร่จะดีขึ้นตอนไหนยังไง ลำบากเหลือเกินค่ะ เนี่ยบางทีก็เหมือนจะดี อ้าว แต่ทำไมยังดีไม่สุด วนกลับมาเจอเรื่องทุกข์ใจอีกแล้ว ทำไมโชคชะตาขยันรังแกคุณจัง บางคนคิดแบบนี้ ในเรื่องของความสัมพันธ์บางคนก็เจอปัญหา เจอความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ตอบโจทย์ คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย จะพูดว่าวิบากกรรมก็ได้เนาะ อาจจะเป็นกรรมเก่าของเราที่เราเคยทำมาก่อน แต่ถ้าพูดถึงกรรมเก่าเนี่ยเราก็ไม่รู้อีกนั่นแหละว่า มันใช่กรรมเก่าที่เราทำไว้หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นอะไร มันเป็นเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอ ทุกๆปัญหาที่คุณเจอ องค์พ่อจะช่วยขจัดปัดเป่าออกไป ออกไปจากชีวิตคุณเองอะ องค์พ่ออยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีก คิงก็คือคิงอะไม่ว่าคุณจะเจอสภาวะใดก็ตาม คุณจะก้าวข้ามสถานการณ์และเหตุการณ์ต่างๆไปได้นะคะ คุณจะกลับมาอยู่ในจุดที่มันมั่นคงอุดมสมบูรณ์เติบโตเห็นไหมคะ เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆแหละ ที่มันขึ้นมาแบบเนี้ย แสดงว่า มันจะมีช่วงวุ่นวายยุ่งยากใจที่มันเกิดขึ้นกับคุณอยู่ แต่เหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นช่วงหนึ่ง แล้วเหตุการณ์เหล่านั้นมันจะคลี่คลาย มันจะได้รับการสะสางชำระล้างคลี่คลาย แล้วคุณเองจะจะเหมือนกับเหมือนเหมือนเหมือนล้มลง เหมือนย่อตัวลงเพื่อที่จะกระโดดอะไม่ได้ไม่ได้ล้มฟุบลงแล้วแบบหน้าขมำอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ เป็นลักษณะของคนที่ย่อตัวลงนะคะ เพื่อที่จะกระโดดไปให้ไกลกว่าเดิม ชีวิตของคุณก็เช่นกัน อาจจะดูเหมือนมันฟังดูเหมือนมันโอ้โหเมื่อไหร่ใบเตยเมื่อไหร่อ่ะมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่กัน ดีแน่ๆค่ะ เชื่อเถอะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย คุณจะไปต่อได้อีกไกล มันไม่ใช่แค่สิบดาบ มันไม่ใช่แค่ความอดทนที่คุณจะต้องมีอ่ะ มันมันมันเป็นอะไรที่มากกว่านั้น บางท่านอยู่ในธาตุลมเนาะ เมถุนตุลกุมนะคะ เมษนะคะ แล้วก็มีธาตุดินด้วย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวธาตุลม หรือสภาวะช่วงนี้คือเป็นสภาวะที่คุณรู้สึกว่าชีวิตไม่ไม่ไม่ได้ชิลอ่ะ อืม ถ้าเป็นสภาวะการงานก็โอ้โห การงานรุมเร้า งานเยอะ งานเยอะ งานรุงรัง งานแบบเข้ามาในชีวิตคุณเยอะอ่ะ เออ งาน งานเยอะ งานตรึมเลย งานแบบ โอ้โห ค่อนข้างเยอะอ่ะ บอกเลยว่างานเยอะนะคะ ไม่ชิล ไม่ง่าย ไม่สบายอ่ะ อืม ต้องทำอะไรเยอะ ต้องใช้ความพยายาม ต้องใช้ความอดทนเยอะนะคะ เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะเจอสภาวะใดอยู่ เดอะซันมาบอกคุณแล้วว่า มันเป็นแค่สภาวะหนึ่งที่คุณเจอเท่านั้นแหละ มันไม่ได้แบบนี้ตลอดไปหรอกนะ ชีวิตมันมีอะไรดีๆกว่านี้เยอะ เออ เนี่ย บางคนก็อยากจะละถิ่นฐาน อยากไปจากที่นี่เหลือเกิน เออ เมื่อไหร่จะ พ้นวิบากกรรมนี้ อดทนมานานแล้ว อยาก อยากหนีอ่ะ เออ เหตุการณ์นี้มันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะ มันเบื่อแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อด อดทนก่อนนะคะ อดทนก่อนนะ แล้วองค์พ่ออยากจะแนะนำอะไรคุณไหมคะ ดูซิ The Strength เข้มแข็งไว้ Strong ไว้ กัดฟันสู้นะ อย่ายอมแพ้นะ เห็นไหมคะ คุณมีความสามารถอะ ยังไงคุณก็ไหวอะนะ บางท่านนับถือพระแม่อุมาด้วยนะ พระแม่อุมา ท่านจะมอบเขาเรียกว่าอะไรอำนาจ บารมีความเข้มแข็งความแข็งแกร่ง นะคะ เป็นพรอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะได้รับจากพระแม่ด้วย พระแม่ลักษมีด้วย ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ แล้วพระแม่ลักษมีเนี่ยท่านก็ยังช่วยขจัดปัดเป่าความทุกข์ความยากความเศร้าหมองออกจากชีวิตคุณด้วย องค์พ่ออยากจะแนะนำอะไรคุณอีก โอมรึกกึกกึ๋ยมรึกกึกกึ๋ย ว้าว เนี่ย สู้นะ กัดฟันสู้ อดทน อดทนนะ เนี่ย อย่าไปกังวลใจเลย อย่าไปกังวลใจ ยิ่งเราคิดมากก็เหมือนเราไปเชื้อเชิญให้ความทุกข์มันเข้ามาเล่นสนุกกับชีวิตเรา ปิดสวิตช์ค่ะ อะไรที่มันเป็นความเศร้าความทุกข์ ปิดสวิตช์อย่าไปรับเอานะคะ วางจิตวางใจไว้ที่ที่ควรอยู่ซะนะคะ อ่ะ ดูต่อขอคำแนะนำอีกสามใบจากองค์พ่อ เก้าถ้วยแล้วใช้ชีวิตให้มีความสุข The World นะ จบกระบวนการที่มันเป็นปัญหาต่างๆ ที่มันลุงลังในชีวิตซะ แล้วออกไปใช้ชีวิตที่มีความสุข เนี่ย เห็นไหม โอ้โห ดาบมาครบทุกดาบเลยคุณพระ คุณอาจจะรู้สึกไม่ไม่ค่อยแฮปปี้กับชีวิตเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ มีเรื่องไม่สบายใจ มีปัญหาเข้ามา หรือการงานอาจจะมีอุปสรรค หรือเจอคนที่ไม่ได้หวังดีกับคุณอะไรอย่างเงี้ย ใบเตยอยากจะบอกว่า กระบวนการใดๆที่มันเกิดขึ้นที่มันเป็นปัญหาเดี๋ยวมันก็จบลงนะคะ เดี๋ยวคุณก็เคลียร์ได้ เดี๋ยวคุณก็ชำระสะสางสิ่งเหล่านั้นได้ นะ บางคนปวดใจ บางคนไม่สบายใจ บางคนร้องห่มร้องไห้ บางคนสุขภาพไม่แข็งแรง บางคนมีสภาวะการเงินที่มันฝืดเคืองนะคะ เดี๋ยวทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวมันก็จบกระบวนการลง อ่ะ พรอันศักดิ์สิทธิ์ที่องค์พ่อจะประทานให้คุณล่ะคะ ว้าว The Magician เป็นเหมือนเวทมนต์เลยนะ ที่ท่านจะประทานให้คุณเนี่ย เป็นเหมือนเวทมนต์เลย เป็นความหวังครั้งใหม่ The Star เนี่ย ความหวังครั้งใหม่และแรง แรงบันดาลใจและพลังของการขับเคลื่อนไปข้างหน้า จะเกิดขึ้นกับคุณและการเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้นกับคุณ เห็นไหมคะ ร่ายรำเลยนะ เนี่ย ออกมาร่ายรำออกมามีความสุข โอเคนะคะ สิ่งที่เป็นพรอันศักดิ์สิทธิ์ที่องค์พ่อจะประทานให้คุณก็คือ เซนส์ลางสังหรณ์ที่แม่นยำ ความหวังครั้งใหม่ โอกาสครั้งใหม่ แรงบันดาลใจพลังขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตของเราและการเฉลิมฉลองที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะคาดหวังเรื่องใดอยู่ก็ตาม ปัญหาอุปสรรคมีชัวร์ๆไม่ต้องห่วง แต่คุณจะก้าวข้ามทุกๆเหตุการณ์ไปได้ ถ้าถามว่าเมื่อไหร่ล่ะคะใบเตย ใบเตยว่าคุณรู้ดีที่สุด ไม่ใช่ไพ่เป็นตัวกำหนดชีวิตของคุณ แต่คุณเป็นตัวกำหนด เป็นตัวแปรสำคัญที่คุณจะกำหนดชีวิตของคุณชี้ชะตาของคุณว่าคุณต้องการอะไร คุณเจอกับสภาวะอะไรอยู่ คุณเจอกับเหตุการณ์อะไรอยู่ คุณเท่านั้นที่รู้ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการไกด์คุณเท่านั้น ในการนำทางคุณเท่านั้น แต่ไม่ได้เป็นตัวแปรเป็นตัวกำหนดว่าชีวิตคุณจะเป็นแบบไหนยังไง เพราะฉะนั้นคนที่เลือกทางเดินชีวิตของคุณก็คือตัวคุณเอง วันนี้ใบเตยมีหน้าที่แค่ส่งสารให้คุณรับทราบเท่านั้นว่าที่คุณเผชิญอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันก็สิ้นสุดลง มันไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไป เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอสภาวะอะไรก็ตามขอให้คุณมีน้ำอดน้ำทนให้มากนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคน เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ